ได้คุยถึงตัวหุ้นไทยไปแล้วมาตรวจสอบหุ้นไทยกันหน่อยดีไหมครับว่าเราจะเดินหน้ากันอย่างไรถ้าเราจะลงทุนในนั้น แล้วก็
ค่ะ
วิเคราะห์นะครับแนวโน้มตลาดหุ้นไทย SET Index จะไปถึงไหนกันบ้างนะครับวันนี้ติดตามช่วงนี้กันในช่วงของ Invest Now ครับ แขกรับเชิญของเราช่วงนี้นะครับเป็นผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนสายงานวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX นะครับคุณเอกภาวินสุนทราภิชาติคุณอ๋องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไม่อยากถามคำนี้เลยนะคะแต่คงต้องถามค่ะว่า bottom ของหุ้นไทยอยู่ตรงไหนคะตกลงจะ1250ไหม12เอาอยู่หรือเปล่าคุณอ๋องมองยังไงคะ
ก็คือดูลำบากเหมือนกันนะครับเพราะว่า ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้ตลาดเหมือนแบบปัจจัยหนุนไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็ เรื่องกระแสเม็ดเงินเนี่ยก็ ฟันโฟก็ยังไม่ได้ไหลเข้านะครับหรือว่า ทางด้านกองทุนเองก็มีเม็ดเงินจาก LTF ที่ ครบกำหนดที่ขายได้นะครับเข้ามาด้วยในช่วงต้นปี แล้วก็พวกเกี่ยวกับปัจจัยลบเฉพาะตัวของบริษัทจดทะเบียนที่มีเข้ามานะครับก็สร้างแบบกระทบเรื่องของ ความเชื่อมั่นด้วยนะครับก็ มีสิ่งเดียวที่พอจะแบบ ดูแล้วช่วยได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ valuation นะครับที่ตลาดเนี่ยเหมือนกับปรับตัวลงมาต่อเนื่องตอนนี้ก็คือเทรดPE ที่ระดับประมาณต่ำ14 เท่าละนะครับหรือว่าถ้าจะเป็นหุ้นปัจจัยพื้นฐานหุ้นBig Cap หลายๆตัวเนี่ยก็เหมือนกันนะครับเทรด PE แบบประมาณ-1หรือว่าบางตัวเนี่ยเกือบถึงประมาณ-2 SD ด้วยซ้ำไปนะครับหรือว่าจะเป็น เรื่องของ Price per Book นะครับที่ เทรดต่ำกว่า1เท่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเห็นเรื่องของ การมีข่าวเรื่องการซื้อหุ้นคืนเนี่ยเข้ามาก็อาจจะมีในภาพข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นถามว่า
ค่ะ
bottom อยู่ตรงไหนเนี่ย อาจจะยังบอกเป๊ะๆไม่ได้แต่ว่า ช่วงแล้วกันนะครับเป็นช่วงราคาที่ผมมองแบบถ้าเป็นแบบการซื้อถือหน่อยนะครับเป็นแบบระยะ กลางยาวอย่างเงี้ยนะครับก็มองว่าระดับประมาณสัก 1,250 จุดลงไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าดูแล้วน่าสนใจแล้วเราเห็นเหมือนกันว่าตลาดเนี่ยยังผันผวนนะครับพอเหมือนกับ ลงไประดับหนึ่งเนี่ยคือก็จะมีแรงแบบลดช่วงติดลบลงมาหน่อยอย่างเมื่อวานเนี่ยก็ลงไป ประมาณโอ้โหแบบถ้าเห็นแบบประมาณเกือบ20จุดเหมือนกันนะแต่แบบพอแบบสักระยะหนึ่งมันก็ลดช่วงติดลบมาเหลือสักประมาณ10กว่าจุดอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ ดูแล้วตลาดเนี่ยเหมือนก็มีแรงรับอยู่นะครับแต่เราก็อย่าเป็นภาพของการเล่นราคาหุ้นละกันก็คือรอ ซื้อเมื่อตลาดปรับลงแล้วก็ใช้วิธีการตั้งรับนะก็จะดีกว่าหรือว่าแบ่ง เม็ดเงินหน่อยในการที่จะแบ่งเป็นล็อตในการซื้อเมื่อตลาดมันปรับตัวลงอย่างเงี้ยนะก็สักประมาณ ต่ำ1250อาจจะไปดูที่1240อย่างเงี้ยนะครับหรือถัดไปก็สัก1220หรือว่า 1,200 จุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพที่น่าจะดีกว่าครับผมครับ
ค่ะ
ครับคุณน้องครับทีนี้ปัจจัยที่จะชี้ว่าหุ้นไทยจะเดินหน้าไปในทิศทางไหนที่เราต้องติดตามมีอะไรบ้างเพราะหลายครั้งจะพูดว่าตลาดไทยลงตามภูมิภาคปัจจัยภายนอกตกลงแล้วปัจจัยอะไรที่เราต้องจับตามองเป็นพิเศษบ้างครับ
ครับก็ถ้าเป็น ในตอนนี้นะครับก็คือเรื่องของตัว trade war นะครับที่ยังต้องติดตามอยู่เพราะว่า ล่าสุดเนี่ยน่าจะเป็นวันนี้นะครับที่ทางทรัมป์เนี่ยจะเริ่มมีการเก็บภาษี 25% สำหรับกลุ่มสินค้าเหล็กแล้วก็อลูมิเนียมด้วยนะครับแล้วก็เหมือนจะ วางแผนว่าจะมีการเก็บภาษีตอบโต้ประเทศที่เอาเปรียบทางการค้าของสหรัฐเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ติดตามหรือว่าจีนเนี่ยก็ มีการตอบโต้ออกมาแล้วด้วยนะครับมันก็ยังเป็นปัจจัยที่กดดันตัวภาวะตลาดอยู่นะครับในช่วงนี้หรือว่าถ้าเป็น ปัจจัยอื่นๆเนี่ยก็อย่างเช่นในวันนี้นะครับก็จะมีติดตาม ถ้อยแถลงของประธานเฟดนะครับต่อรัฐสภาของสหรัฐนะครับซึ่ง หลายฝ่ายก็มองว่าจากนโยบายทรัมป์โดยเฉพาะเรื่องของการ ขึ้นภาษีนำเข้าต่างๆเนี่ยจะกระตุ้นเงินเฟ้อแล้วก็จะกระทบแผนการลดดอกเบี้ยของเฟดนะครับว่าติดตามว่าปีนี้ จากเดิมมองไว้2ครั้งนะครับครึ่งปีกับสิ้นปีเนี่ยจะเหลือครั้งเดียวไหมนะครับที่ตลาดกังวลแล้วก็ วันพรุ่งนี้จะเป็น ตัวของอัตราเงินเฟ้อสหรัฐนะครับประจำเดือนมกราคมมันก็มีผลต่อ
ค่ะ
ภาพการตัดสินใจ เรื่องทิศทางดอกเบี้ยเฟดในภาพข้างหน้าด้วยนะครับก็จะเป็นปัจจัยทั้งภาพรวมเรื่อง trade war แล้วก็ระยะสั้นใน คืนนี้คืนพรุ่งนี้สำหรับตัว ถ้อยแถลงประธานเฟดแล้วก็ตัวเงินเฟ้อสหรัฐครับผมครับ
ค่ะ PE ต่ำ14 Price to book ต่ำ1แบบนี้หุ้นกลุ่มไหนพอเก็บได้นะคะแล้วก็ไม่แน่ใจตอนนี้ Dividend เองนะคะมีตัวไหนน่าสนใจหรือเปล่าคะ
ครับเรามีสักประมาณ 2-3 ธีมนะครับธีมแรกเป็นตัวที่มีโอกาส เป็นเป้าของกองทุนนะครับเลือกเซ็ต100แล้วก็อย่างที่บอกคือ อาจจะมีโอกาสเกิดการซื้อหุ้นคืนด้วยเพราะว่าหุ้นที่เลือกเนี่ยมี Price per book น้อยกว่า1เท่าละมูลค่าไม่แพงนะครับก็จะมี อย่างเช่นในส่วนของตัว AP นะครับตัวนี้ปันผลก็ดีด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นตัวปตท.นะครับก็ปันผลดีเช่นเดียวกัน ทีมที่2เนี่ยเป็น earning pay นะครับที่เราเลือกตัวโมเมนตัมกำไรใน Q4 ปีที่แล้วนะครับที่แนวโน้มดีแล้วก็ต่อเนื่องถึงในไตรมาส1ปีนี้นะครับแล้วก็จ่ายปันผลสม่ำเสมอด้วยนะครับก็จะมีตัว Advance นะครับ จะเป็นตัวของ True นะครับอันนี้ก็แนะนำในส่วนของกลุ่มสื่อสาร ส่วนอีกธีมหนึ่งจะเป็นพวกเกี่ยวกับการบริโภคนะครับมาตรการ Easy EDC นะครับเงินหมื่นเฟส2นะครับ ก็จะมีตัวโฮมโปรแล้วก็ตัว CRC นะครับท่องเที่ยวอาจจะมองดู AOT นะครับเพราะว่าต่ำ60เนี่ยผมว่าก็เป็นอะไรที่แบบน่าซื้อสะสมเพื่อการลงทุนระยะกลางยาวก็สักประมาณ 5-6 ตัวนะครับที่แนะนำใน3ธีมครับผม
ค่ะ
นะครอบคลุมทีเดียววันนี้ขอบคุณคุณอ๋องมากนะครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดี
ขอบคุณมากคุณอ๋องสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ผมสวัสดีครับ
หวังว่าคุยครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะเห็นหุ้นเขียวๆบ้างนะคะ คุณอ๋องเอกภาวินสนทราพิชาตินะคะจาก InnovestX นะคะ ปัจจัยบวกไม่มีเงินหนุนไม่มา LTF ครบกำหนดปัจจัยลบของบริษัทจดทะเบียนก็มาเรื่อยๆนะคะ ก็เลยกดดันตลาดหุ้นไทยนะคะ แต่พอมีปัจจัยบวกอยู่บ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น PE ต่ำ 14 หรือว่า Price to Book Value ที่ต่ำ 1 เท่านะคะ ก็อาจจะเห็นการซื้อหุ้นคืนนะคะ ดังนั้นใครจะลงทุนกลางยาวเดี๋ยวรอย่อมาสัก 1250 ค่อยๆ ทยอยเก็บได้เป็นล็อตๆนะคะอย่างไรก็ตามนะคะถ้าจะลงทุนก็อาจจะไปดูหุ้นที่อาจจะเห็นกองทุนเก็บ เช่นในกลุ่มเซ็ตร้อยหรือว่ามีการซื้อหุ้นคืนนะคะ Earning Play หรือแม้แต่กลุ่มบริโภคที่ได้รับอานิสงส์จาก e-receipt ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ